Bear เนี่ย
B B B
A
A B C D F G
H
I J K M
L
L M L
L M แล้วอะไรคะ
O M O P
N N ก่อน N ก่อนนี่
N
N N
N O
O อ่า
P
Q
Q R S T
T แล้วอะไร U
J Q
อ๋อ U หน้าลงไม่เป็นไร
W
U แล้วอะไรคะ V แล้วอ่ะท่องต่อเร็วท่องต่อ
W
เร็วเร็ว U
We know
double
the one
ดับเอ่อ W
you มาม่าตัวตัว
อ่ะถอยเดี๋ยว W ก่อน เดี๋ยวค่อยถอย W X ยังไม่ C เลย X อะไร
มาม่าตัวตัว
อ่ะถอยอ่ะอ่ะ X ก่อน
I
X Y
J I J
X Y
L
Z
G
อ่ะไหนหนึ่งสองสามไม่เอามามาไทยหน่อยนะ
ไม่เอา.